พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มอบนโยบายสำคัญของกระทรวงศึกษาธิการที่ว่า เรียนดีมีความสุข สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร ได้นำนโยบายเรียนดีมีความสุข ลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาในสังกัด ซึ่งในวันนี้ครับเราอยู่กันที่โรงเรียน Pangmaka Witthayakhom ซึ่งได้ส่งเสริมให้ผู้เรียนนั้นเรียนดีมีความสุขครับ
การศึกษาเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างคน สร้างสังคม และสร้างชาติ เป็นกระบวนการและกลไกสำคัญที่จะพัฒนาคนให้มีคุณภาพ และสามารถอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข จากนโยบายการยกระดับคุณภาพการศึกษา เรียนดี มีความสุข โรงเรียน Pangmaka Witthayakhom ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โดยเริ่มจากการเสริมสร้างความปลอดภัยภายในโรงเรียน ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการสร้างเครือข่ายและกลไกในการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน โดยการพัฒนาและนำใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่ยึดหลักการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย เพื่อพาน้องๆ กลับมาเรียนในโรงเรียนที่แสนอบอุ่น นอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยี โดยการจัดหาอุปกรณ์ และระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงสู่ทุกห้องเรียน
การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียน มีการดำเนินงานดังนี้
รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ซึ่งใช้นวัตกรรมเพื่อช่วยให้การดำเนินงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมีส่วนร่วมทุกมิติ และคัดกรองนักเรียนเพื่อส่งเสริมตามความถนัดและสนใจ เพื่อให้นักเรียนสนุกที่จะเรียนรู้ และพัฒนาให้เด็กๆใช้ชีวิตในสังคมที่แปรเปลี่ยนไปอย่างมีความสุข
การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะทางอาชีพ และเพิ่มขีดจำกัดทางการแข่งขัน สถานศึกษาส่งเสริมและพัฒนาทักษะอาชีพ ที่สอดคล้องกับความสามารถและความสนใจของผู้เรียน
สถานศึกษาได้จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนเรียนรู้ด้านธุรกิจ หรือการเป็นผู้ประกอบการตามความเหมาะสมกับวัย และพัฒนานักเรียนให้เกิดทักษะการเรียนรู้และทักษะชีวิตที่ดี มุ่งพัฒนาให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่ออาชีพอิสระ มีประสบการณ์การเป็นผู้ประกอบการที่มีคุณธรรม สามารถสร้างสรรค์งานขายได้เชิงพาณิชย์